สวัสดีค่ะ ลิซ่ากลายร่างเป็นนางฟ้า สวยหวาน เซอร์ไพรส์ปล่อย Money Dance Performance เวอร์ชันคริสต์มาส เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาส 2021 ซึ่งเป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู ซึ่งเป็นศาสดาสูงสุดของศาสนาคริสต์ ถือเป็นวันหยุดประจำปีที่ชาวคริสต์ให้ความสำคัญมาก และแม้เทศกาลนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมตะวันตก แต่ก็มีอิทธิพลด้านการท่องเที่ยว ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทั่วโลก กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนที่ผู้คนต่างออกมาเฉลิมฉลอง อย่างล่าสุดในวันที่ 25 ธันวาคม 2021 ลิซ่าหนึ่งในสมาชิกแบล็กพิ้งก์ก็ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหว ส่งมอบความรู้สึกให้แฟนๆ BLINK โดยการปล่อยคลิป Money Dance Performance Christmas Version ผ่านช่อง LILI Film ของน้องลิซ่าที่มีผู้ติดตามกว่า 9.3 ล้านคน เป็นเวลา 5.12 นาที เผยให้เห็นความน่ารักสดใสของลิซ่าในลุคเจ้าหญิงราชินีหิมะ มามอบของขวัญเนื่องในวันคริสต์มาส ด้วยการโชว์ Dance Performance เพลง Money เวอร์ชันคริสต์มาส โปรยเสน่ห์ด้วยรอยยิ้มตลอดทั้งคลิป มาพร้อมกับเหล่าแดนเซอร์ prop ฉาก งานนี้หนูจัดเต็มมากลูก ในขณะเดียวกันจากคลิปน้องยังบอกด้วยว่า Dance Performance แทนที่จะเป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบ แต่รอบนี้น้องต้องการแค่สนุกสนานไปกับแดนเซอร์ ราวกับว่ามันเป็นครั้งแรกที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และนี่ค่ะก็เป็นภาพไฮไลท์บรรยากาศจาก Money Dance Performance เวอร์ชันคริสต์มาสที่ลิซ่านำมาอัปเดตให้ชมกัน สุดท้ายกับข้อความอวยพรช่วงท้ายคลิปจากน้องกล่าวว่า หวังว่าทุกคนจะใช้เวลาคริสต์มาสที่อบอุ่นนี้กับครอบครัวและคนที่คุณรัก ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสและวันปีใหม่นะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ